ร้อนจัง เราไปหาที่ร่มๆกันเถอะ โอ๊ย ต้นไม้เยอะๆ ยินดีจังเลย กุ้งต้นไม้มีค่ามหาศาล ทำอะไรได้บ้าง น้องไม้บอกหน่อยค่ะ
มีส่วนประกอบของคาร์บอน 47%
กักเก็บ 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์
ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ย 14.7 กิโลกรัมต่อ 1 ปี
คืนออกซิเจนสู่บรรยากาศเพียงพอให้มนุษย์หายใจ 2 คนต่อปี
ปลูกต้นไม้ช่วยให้อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส
1 คนปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณ 7 ตันต่อปี เท่ากับปลูกต้นไม้ 7 ไร่นะคะ ว้าว โรงเรียนของเรามีต้นไม้เยอะแยะ นอกจากร่มรื่นแล้ว ยังดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีก ว้าว โรงเรียนของเรามีต้นไม้เยอะแยะ นอกจากร่มรื่นแล้วยังดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีก ร่วมกันปลูกป่าล้านไร่กับกฟผ.นะคะ เฮ้ เตยค่ะ
ไม่ค่ะ
พวกเราโรงเรียนบ้านโจดหนองแกหนองสิมขอขอบคุณค่ะ